สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆขาพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไง แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์ได้นะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะพี่ๆขาช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่จ๋ามาจากรายการแรกนะ รายการแรกจะเป็นผ้าขาวม้านะพี่นะเป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนะคะ ผ้าขาวม้าเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ มีตาปั๊มนะคะ พี่นะคะ เขียนว่าวัดช่องแค2510นะนะจ๊ะพี่ตาปั๊มจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาตรงกลางก็จะมีแผ่นทองอยู่หนึ่งจุดนะพี่นะรายการนี้ค่ะ พี่ขาสภาพเก่ามากพี่800 บาทจ้ะ เป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ อีกฝั่งก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ หนูได้มาเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ขานะคะหมอมาได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่ดูความเก่าของผ้าขาวม้านะพี่นะนะคะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะนะคะ มียันด้วยนะพี่นะคะ แล้ววัดช่องแค2510พี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตาปั๊มนะพี่นะนะคะ สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะ เป็นผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะ800 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นลกช้างนะพี่นะ พี่จ๋าลกช้างเนี่ยนับวันยิ่งหายากนะพี่นะนะคะนานๆถึงจะมีมานะพี่นะรายการนี้800 บาทจ้ะลกช้างนี้หนูขอในราคา800 บาทนะพี่นะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจยังไงนะคะ พี่ขาไม่มั่นใจหรือว่าภาพไม่ชัดนะ พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์พี่ 0840659180 จ้ะลกช้างนี้หนูขอไว้ในราคา800 บาท พี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่นะ700 บาทจ้ะพี่มีองค์พระ2องค์นะไอ้กลมๆนี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะเนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้จ้ะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่นะเนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะ700 บาทพี่700 บาทนะ ส่วนรายการนี้พี่ขามาเป็นกล่องค่ะพี่ขานะคะ เป็นของปู่โต๊ะนะคะ พี่ขารายการนี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ วันที่5 เมษายน 2522นะพี่นะ อายุงานทำบุญอายุ93 ปีนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะพี่นะคะ มีองค์พระ2องค์นะ องค์พระ2องค์นี้หนูขอในราคา700 บาทนะพี่นะนะคะ คุ้มมากพี่นะคะ พี่ดูความกรอบขององค์พระนะพี่นะนะคะ สวยงามมากนี่คือองค์ที่1นะองค์ใหญ่หน่อยนะพี่นะอันนี้จะเป็นองค์เล็กพี่เป็นกิ่งเหมือนกันพี่นะคะ องค์เล็กมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะ ชุดนี้800 บาทพี่นะ ถ้าเกิดสนใจยังไงพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะ 0840659180 จ้ะนะคะเซตนี้พี่800 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ค่ะเป็นแหวนหลวงพ่อกวยพร้อมรูปหล่อหลวงพ่อกวยพี่700 บาทจ้ะเดี๋ยวจ้ะแหวน1วงพี่นะ กับพระหลวงพ่อกวยพี่ตามภาพนะ มีห่วง3ห่วงนะพี่นะมองยากนิดนึงนะคะ พี่เพราะว่าพระอยู่ในกรอบพลาสติกพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่700 บาทพี่ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระยอดธงพี่อันนี้700 บาทเช่นกันจ้ะ เป็นพระพุทธนะพี่นะเป็นพระพุทธหรือพระยอดธงอันนี้หนูก็เรียกไม่ถูกนะพี่นะหนูขอเรียกเป็นพระพุทธนะพี่นะ700 บาทพี่ 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระพุทธรายการนี้นะคะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่นะวัดช้างให้นั่นพร้อมถุงซิปเก่าๆตามสภาพนะพี่นะเพราะส่วนตัวเองหนูก็มองมาได้สภาพนี้พี่จ๋ารายการนี้600 บาทจ้ะ นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะถุงซิปก็เก่าองค์พระไม่ต้องพูดถึงจะพี่จ๋าเก่ามากพี่ขานะคะ เก่ามากพี่ขานะคะได้มาอย่างนี้จ้ะพี่นะคะถ้าคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้ถุงซิปเก่าๆอย่างนี้ไปด้วยนะคะพี่นะคะ เพราะว่าแม่ค้าหมอมาได้สภาพนี้นะพี่นะรายการนี้600 บาทจะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะ ขายตามสภาพที่หมอมานะถุงซิปอาจจะแบบนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าเป็นของเก่าเนาะพี่เนาะ ขายตามสภาพพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขายจะเป็น เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปู่เอี่ยมนะพี่นะรายการนี้700 บาทพี่นะคะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมเก่าๆนะพี่นะนะคะพร้อมตะกรุดเก่าๆลงรักพี่พร้อมตะกรุดเก่าๆลงรักนะพี่นะรายการนี้700 บาทพี่นะคะสวยงามมากพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ600 บาทพี่นะคะมีรอยจานนะพี่นะเนี่ยค่ะ มีรอยจานพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าอย่างนี้จะพี่จ๋าอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะความยาวของตะกรุดก็ประมาณนิ้วกลางพี่เลยนิ้วกลางนิดนึงนะ600 บาทพี่อันนี้ไม่ทราบพี่นะ ไม่ทราบพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะไม่อันนี้หนูไม่มั่นใจนะพี่นะ ไม่ทราบว่าของหลวงพ่อที่ไหนพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นมีดนะจ๊ะพี่ความยาวของมีดนะความยาวของมีดจะอยู่ที่ประมาณ7 นิ้วพี่รวมปลอกรวมด้ามนะ เป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมพี่สวยงามมากพี่นะประมาณ7 นิ้วพี่จ๋านะคะตรงด้ามจับก็จะมีรอยจานพี่พิเศษคือมีตะกรุด3 ดอกนะพี่นะพิเศษคือมีตะกรุด3 ดอกพี่จ๋าขอไว้ที่ 1,300 บาทพี่ ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะ เนี่ยค่ะพี่เป็นทรงปลายแหลมอันนี้คือสภาพสันมีดพี่ อันนี้คือสภาพสันมีดนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่สวยงามจริงๆพี่นะคะสวยจน บรรยายไม่ถูกพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะพี่มีตะกรุด3 ดอกนะมีตะกรุด3 ดอกนะพี่นะขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวคุณลูกค้าตามไม่ทันพี่จ๋า add ไลน์อะพี่ add ไลน์เนาะ0840659180จ้าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะรบกวนคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทั้งหลายนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะรายการนี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมพี่ให้ในราคา 1,300 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพร้อมโอนนะทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้คุณลูกค้าที่น่ารักฟรีจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบรับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนจ้ะพี่องค์นี้นะ สวยงามมากพี่นะคะ700 บาทพี่เหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะส่วนอันนี้พี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นจันลอยปู่ทิมนะ เป็นจันลอยปู่ทิมพี่600 บาทจ้ะนะคะ จันลอยปู่ทิมเก่ามากพี่เก่ามากพี่เก่าจริงๆพี่นะ600 บาทจ้ะปูเอี่ยมพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพี่ดูความเก่าขององค์พระนะลองดูเหรียญนะ ไม่ต้องพูดถึงจะพี่จ๋าเก่าจริงพี่600 บาทจ้ะ หลวงพ่ออะไรเอ่ยหลวงพ่อเพชรเกาะพังงานพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เกาะพังงานจะเป็นทางใต้นะพี่น้องนะคะด้านหลังจะเป็นยันอย่างจะพี่จ๋าเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆนะเปิดหน้าเปิดหลังนะให้คุณลูกค้าได้ส่องกันอย่างชัดเจนนะพี่นะรายการนี้600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่พี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่พี่นะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้พี่ขารายการนี้นะพี่นะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปูไข่พี่ห่วงเชื่อมวัดเชิงเลนพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนห่วงเชื่อมนะ500 บาทจ้ะ ชินราชพี่เป็นพระพุทธชินราชจับขอบนะพี่นะ พี่จ๋ารายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะจับขอบเก่าๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยงามมากพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นสมเด็จพี่นะเก่ามากมีเศษผ้าจีวรด้านหลังจะเป็นศิวลีพี่600 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นพระศิวลีนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่พระกิ่งไพลีพี่น่านนะพี่นะ500 บาทพี่นะคะพี่ดูเนื้อพี่ เก่ามากพี่นะคะเก่ามากจ้ะพี่นะคะ500 บาทพี่ส่วนรายการนี้หลวง อะไรนะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพี่นะคะ500 บาทพี่นะคะ เป็นรูปหล่อปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะ500 บาทจ้ะเต่าพี่เต่านี้500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพระยอดธงพี่500 บาทจ้ะ เป็นพระพุทธยอดธงนะเนื้อจะออกเขียวๆนะพี่นะแต่หนูเขาไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรพี่นะ ดูไม่เป็นพี่ไม่ว่ากันนะคะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่นะคะรายการนี้600 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเขียนว่าเฉลิมพลหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะเพราะว่าตัวหนังสือตัวเล็กนะพี่นะ ตัวหนังสือตัวเล็กพี่ได้มาแบบนี้พี่นะคะ เป็นเนื้อเมกะพัดพี่หลวงพ่อทวด600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อแช่มไหมคะถ้าจำไม่ผิดเนาะวัดฉลองภูเก็ตพี่2497พี่นะ2497พี่500 บาทพอจ้ะ500 บาทพี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันอย่างนี้พี่ยันสวยงามมากอักขระชัดเจนพี่นี่คือขอบนะ500 บาทจ้ะ ปากหลวงปู่สุขปากคลองพี่ห่วงเชื่อม500 บาทจ้ะ หลังยันเช่นกันจ้ะพี่นะคะขอบเหรียญตัดสวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญพระพุทธเก่าไม่รู้ที่พี่500 บาทจ้ะ หลังยันพี่นะคะ ส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อท่านเขียวพี่จ๋าท่านเขียวนี่เป็นทางใต้มันจะพี่นะคะวัดอะไรเนี่ย วัดลงมน2513พี่หลังยันพี่นะคะพี่จ๋า600 บาทพอจ้ะพี่ เหรียญพ่อท่านเขียวนะพี่นะคะสวยงามมากนะ600 บาทจ้ะหลวงพ่อกวยพี่เหรียญพ่อกวยนะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธง2521พี่มีเศษผ้าจีวรติดตรงห่วง700 บาทจ้ะ700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ พี่จ๋าปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้เป็นเนื้อเมฆพัดพี่นะด้านหลังมีรอยจานนะ พี่จ๋ารายการนี้พี่600 บาทพี่จ๋านะคะสวยงามมากพี่นะคะ ด้านหลังจะมีรอยจานเป็นเนื้อเมฆพัดพี่600 บาทจ้ะรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่พี่500 บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะพี่นะไม่ทราบที่พี่นะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อสังกระจายพี่หลังยันนะพี่นะหลังยันพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัวพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดพี่ รายการนี้พี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ขามีรอยจานนะมีรอยจาน เนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะ600 บาทจ้ะหลวงพ่อทวด พิมพ์ฉลูดพี่เนื้อว่านนะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมพี่ด้านหลังจะเป็นพระกิ่งพี่ด้านหลังจะเป็นพระกิ่งพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมนะพี่นะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงตามไม่ทันนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์นะพี่นะ0840659180จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักทั้งหลายนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะ EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า